มาหาหน่อไม้มาเจอเห็ด เราต้องใช้มีดนะคะ ค่อยๆเจาะ อืม คน หางแรกของเราค่ะทุกคนค่ะ หางแรกของเราหมานหมานหมานเดี๋ยวเราจะขุด เห็นโผล่มานิดเดียวนะ เดี๋ยวเราจะขุดดูก่อนนะ ทุกคน หน่อไม้หางแรกของเราค่ะ ดูดูดู เดี๋ยวเราจะขออนุญาตขุดก่อนนะ โอ้ลึกมากเลยค่ะทุกคน ลึกมาก ลึกจริงๆ โอ้ ดู ขนาดนี้เลยอะ ลึกมากฟุกไก่ เมื่อกี้โผล่มาแค่นี้ ตอนนี้อย่างนี้เลยนะ พอแล้วนั่นเราว่า พอละ จะขุดแล้วนะ โอ้ โอ้โห ใหญ่มาก เราถมก่อนนะ โอ้ สวย
いい感じじゃない。
อือหือ อ๋อ ทุกคน อืม โอ้ ทุกคนหางนี้ ขุดยากมากเลยนะ คือมันติดอันเนี้ยค่ะ ดู รากอยู่ตรงนี้เลยนะ มันติดไอ้รากไม้อะค่ะทุกคน เราต้องใช้มีดนะคะ ค่อยๆเจาะ
いけた？
อืม
うん。
โอ้ โอ้
上に抜けるか下に抜けるか。
โอ้ した
下だね。
多分。
そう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 。やった。
いやー。
ใหญ่มาก
เราเจออีกแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขุด รอบๆก่อนนะคะ ขุดรอบๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ นี่ค่ะ ใกล้ๆกันเลย ตรงนู้นนะคะ ใกล้ๆกันเลยอ่ะ ทุกคน มาหาหน่อไม้มาเจอเห็ด มาเจอเห็ดเฉยเลยค่ะทุกคนค่ะ เห็ดอะไรเนาะ ไม่กล้าเก็บนะคะ หาเจอแล้วนะ
なかなかいいんじゃないそれ。
อืม ผลงานวันนี้ค่ะทุกคน อืม ใหญ่มากอันนี้ อันเนี้ย อืม โอเค